คลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการขึ้นจันทันบ้านของผมนะครับ ว่าผมมีเทคนิคการจัดการจันทันบ้านแบบไหนนะครับ เวลาที่ผมขึ้นไปแล้วเนี่ยจันทันบ้านทุกเส้นนะครับ จะเรียงตัวสวยงามนะครับ เสมอกันทุกเส้นเลยนะ ผมมีวิธีการจัดการยังไง เดี๋ยวไปชมกันครับ ด้านหน้าที่ท่านเจ้าบ้านเห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจันทันของบ้านนะครับ ที่ผมทำการถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ไปเมื่อเช้านะครับ ว่าเฮ้ยเวลาที่เราทำงานน่ะเวลาที่เราคุมแนวคุมระนาบได้นะครับ ด้านนี้ได้องศาเป๊ะๆเนี่ยเวลาที่เอาจันทันเนี่ยขึ้นมาหาองศาด้านบนนะครับ เวลาที่เราหาองศาได้แล้วเนี่ยเวลาเราตัดนะครับ แล้วเอาขึ้นมาติดตั้งเนี่ยมันจะแนบสนิทสวยงามแบบนี้เลย ที่ผมถึงพูดบ่อยๆว่าเฮ้ยถ้าเราวางแผนดีเราคุมแนวคุมระนาบดีตั้งแต่เริ่มต้นนะการจบงานทุกๆขั้นตอนมันจะง่ายและเร็วไร้ซึ่งปัญหานะครับ แล้วองศาจันทันตรงนี้ด้านนี้นะครับ จะเป็นองศาเดียวกับตรงที่อยู่ปลายสุดนะครับ เวลาเราตัดนะครับ พอเราตัดฝั่งนี้เสร็จนะเราก็วัดความยาวไปเลยว่าเฮ้ยเราต้องการจันทันเส้นนี้ยาวเท่าไหร่เราก็ไปตัดองศาเดียวกันอยู่ตรงปลายนะครับ มันก็จะตรงจึ๊กลงไปอย่างนี้เลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาตัดอีกทีหลังนะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยตัวแรกเลยเนี่ยเป็นต้นแบบของชิ้นถัดๆไปนะครับ ที่เราจะทำในแนวระนาบฝั่งนี้นะครับเราก็เอา Copy เลยมีกี่เส้นก็ Copy ไปให้ครบทุกจุดนะครับเนี่ยเป็นวิธีที่ผมใช้ในการทำงานนะแล้วมันจบงานได้เร็ว จันทันฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะองศาเดียวกันเลยนะความยาวอาจจะไม่เท่ากันเราก็กำหนดเลยว่าเราต้องการความยาวเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปตัดตามองศาของฝั่งนี้เลย มันใช้องศาเดียวกันนะครับ ปลายฝั่งนั้นก็ตัดองศาเดียวกันเหมือนกันนะครับเวลาเอามาติดตั้งประกบตรงนี้ ฝั่งนั้นมันก็จะตรงจึกลงไปอย่างนี้เลย ได้ระนาบเลยนะครับ แล้วเส้นถัดๆไปก็เอาตัวนี้แหละ Copy เลยจนสุดนะมีกี่เส้นท่านก็ Copy ไปให้เสร็จเลยนะครับ แล้วก็ค่อยเอาขึ้นมาติดตั้งทีละเส้นทีละเส้นนะครับ เวลาส่วนปลายมันก็จะตรงกันเป๊ะเลย ถ้าระนาบของอกไก่ตัวนี้นะ มันตรงกันนะครับ มันได้ระนาบมันได้แนวเหมือนของผมเนี่ย เวลาติดตั้งเสร็จทุกส่วนมันจะตรงกันทั้งหมดเลย ไม่ต้องมาแก้ไขอะไรเลยนะครับเนี่ยที่ผมชอบพูดบ่อยๆเวลาที่ผมขึ้นอเสอะไรต่างๆ ที่มันได้ระนาบได้แนว มันได้ระดับน้ำทุกจุดเลยเนี่ยขั้นตอนถัดไปเนี่ยพวกจันทันพวกอะไรเนี่ยเวลาเอามาขึ้นนะครับ มันจะได้แนวได้ระนาบกันแบบเป๊ะๆเลย เทคนิคของผมนะครับ เวลาผมติดตั้งตัวจันทัน ผมจะติดตั้งฝั่งนี้ก่อนนะครับเนี่ยของมุมเสาตัวนี้เลย ฝั่งด้านนี้ก่อนทั้งสองฝั่งอย่างนี้นะครับ ติดตั้งก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมจะไปติดตั้งฝั่งสุดท้ายของมุมนู้นเลยของเสาต้นสุดท้ายเลยนะครับก็เอาจันทันขึ้นมาเลย ติดตั้งทั้งสองฝั่งเสร็จเรียบร้อยต่อไปทำการดึงเอ็นครับเอ็นตัวเนี้ยนะดึงทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ดึงไปหาต้นจันทันตัวสุดท้ายฝั่งนู้นเลยนะครับ ดึงสองฝั่งเลยนะครับ เอ็นตัวเนี้ยหน้าที่ของมันทำอะไรรู้ไหมครับ หน้าที่ของมันคือจะเอาไว้คุมแนวของจันทันทุกตัวของฝั่งนี้ และเอ็นตัวนั้นก็เอาไว้คุมแนวคุมระนาบของจันทันของฝั่งนั้น เพื่อที่เวลาเราเอาจันทันน่ะขึ้นมาติดตั้งนะครับ บางครั้งน่ะด้วยที่มันหนักเวลาที่เราไม่มีเอ็นนะครับ เราเอามาชิดตรงเนี้ยเราเอามาชิดฝั่งนี้นะครับ ชิดใส่ตรงเนี้ยบางทีมันกึบกึบกึบอย่างนี้ แล้วมันไม่มีอะไรให้เราเป็นตัว กำหนดในสายตาของเรานะครับ บางทีมันขึ้นนิดนึงลงนิดนึงอย่างเงี้ยซึ่งไอเนี้ยมันได้แนวอยู่แล้ว แต่มันยังไม่เป๊ะ ถ้ามีเอ็นเนี่ยโอ้โหบอกเลย งานเนี้ยมัน complete เลยนะครับไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องไปเล็งมากเลย ให้ดูเอ็นเป็นหลักนะเวลาเอาขึ้นมาชนปั้งขยับนิดเดียว สัมผัสเอ็นเชื่อมแต้มไว้นะแล้วก็แต้มไว้ฝั่งนั้น แค่นั้นเองนะครับ ท่านจะได้แนวจันทันที่แบบโอ้โห มันเรียงตรงเป๊ะเลย แล้วนาบหลังคานี่แบบไม่มีแบบเป็นตกท้องช้างเลย อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะครับ ก็เอามาแชร์ไว้ให้ท่านเจ้าบ้านดูว่างานผมอ่ะส่วนใหญ่จะทำงานกับเอ็นนะครับ แล้ววิธีการคุมแนวคุมระนาบของผมอ่ะผมทำยังไง ผมทำแล้วมันดี ผมก็เอามาแชร์ให้ท่านเจ้าบ้าน ไว้เป็นแนวทางนะครับเวลาที่เราขึ้นจันทันหลังคาบ้านเนี่ยท่านจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยผมทำยังไงทำไมระนาบมันเป๊ะเลย ทุกจุดเลยเหมือนไอ้พวกเนี้ยที่ผมชอบโชว์บ่อยๆไอ้พวกอาเสพวกเนี้ยที่ผมโชว์บ่อยๆนะครับว่าได้ระดับน้ำเหมือนกันหมดเลย เพราะวันก่อนนี่ผมโชว์ไปแล้วแต่ยังไม่หมดเนื่องจากต้องทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะไล่โชว์เลยว่าเฮ้ยการทำงานเนี่ยถ้าเราวางแผนดี เสาเราตรงปลายเสาเราอะเสมอกันทุกต้นเลยทั้งสองฝั่งเลย นะผมเนี่ยตั้งเสาขึ้นมาปลายเสาเสมอกันหมดเลย ไม่ต้องตัดไม่ต้องเจียเลย แล้วเวลาเราเดินอเสเนี่ยเวลามันวิ่งมาหากันเนี่ย มันจะได้ระดับน้ำแบบเป๊ะๆ100%เลย ทุกจุดเลยนะครับ เสมอกันหมดตลอดทุกเส้นเลยนะโอ้โหมัน Amazing มากผมไม่อยากบอกเลย อันนี้คือเป็นแนวคิดของผมนะครับทำยังไงให้จบงานง่ายและจบงานเร็ว ไร้ซึ่งปัญหา นะผมไม่ชอบเลยเวลาเฮ้ยตั้งหัวเสาขึ้นมาแล้วมานั่งเจียเหมือนกันจันทันเวลายื่นออกไปถึงนู่นแล้วก็มาเจียปลายอย่างเงี้ยซึ่งเสียเวลาชีวิตมากๆผมต้องบอกแบบนี้ การทำงานเสร็จจบนั่นแหละคือวิธีและเทคนิคของผมนะครับเนี่ยเหมือนกันเนี่ยจันทันตัวเนี้ยที่วิ่งมาตรงกลางบ้านนะครับตัวเนี้ยก็เป็นจุดที่ผมเอาไว้พยุงเอ็นเส้นนี้นะครับเวลาที่เราดึงเอ็นยาวๆเนี่ยตั้งแต่ 15 เมตรขึ้นไปเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องมีตัวกลางด้วยนะครับเพื่อมาคอยพยุงเอ็นเพราะเอ็นเนี่ยดึงแรกๆนะมันจะตึง แต่พอปล่อยผ่านไปสักวันหนึ่งอ่ะมันจะเกิดการหย่อนตัวได้นะผมก็ทำการติดตั้งเลย เพื่อป้องกันตรงกลางมันหย่อนตัว ถึงมันหย่อนปุ๊บมันก็จะมีจันทันตัวนั้นน่ะคอยบังคับเอ็นไว้นะครับและระยะตรงเนี้ยมันไม่ไกลแล้วมันไม่หย่อนนะครับหลังจากนั้นผมก็ติดตั้งจันทันตัวต่อๆไปได้เลย อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันถัดไป เราก็สามารถติดตั้งได้แบบไม่มีปัญหา ก็ฝากไว้เป็นทริคเล็ก ๆ น้อยๆนะครับไว้เป็นความรู้ให้กับท่านเจ้าบ้าน เวลาที่เราทำบ้านโครงสร้างเหล็ก ที่ผมชอบพูดบ่อยๆทำงานอย่างมีระบบทำครั้งเดียวให้จบไม่กลับไปแก้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่ Facebook บ้านสวนเศรษฐคุณนะครับ เพราะว่าในเพจจะให้ความรู้แบบเรียลไทม์นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะสร้างบ้านเองไม่ผิดหวังแน่นอนของฟรีครับผม